สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้าพี่พี่น้องครับ มาอยู่ที่วัดวังน้ำขาวนะครับผม วันนี้ก็ได้เป็นมื้อนึงครับได้มาบอกบุญครับ ชาวบ้านทุ่งเสลี่ยมวัดทุ่งเสลี่ยมครับ งานนมัสการหลวงพ่อศิลานะครับได้มาบอกบุญพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดสุโขทัยนะครับบรรยากาศตอนนี้ครับ พักรถพักเหนื่อยครับพักกินข้าวกันครับพี่น้อง พักรถพักเหนื่อยพักกินข้าวกันครับบรรยากาศ อยู่ที่วัดวังน้ำขาว งานนมัสการหลวงพ่อศิลาวัดทุ่งเสลี่ยมนะครับผม ทางนู้นเป็นพระนอนครับพี่น้องพระนอนครับผม บรรยากาศอยู่ที่วัดวังน้ำขาวครับ อำเภอบ้านด่านลานหอยครับ วัดวังน้ำขาวครับ ตอนนี้ก็ทีมงานครับ วัดทุ่งเสลี่ยมครับพักเหนื่อยพักยกพักกินข้าวก่อน พักเหนื่อยพักยกพักกินข้าวก่อนครับผม อยู่ที่ วัดวังน้ำขาว
แตกอ่ะ ห้าเลย โยนมันอย่าง
บรรยากาศครับพักกินข้าวครับขอบคุณสัทธงศรัทธาครับได้เขาได้ปัจเจนปัจจัยครับบรรยากาศ มามาครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำพักยกพักเหนื่อยกันก่อนครับผม หลังจากออกบอกบุญ วัดทุ่งเสลี่ยมงานนมัสการหลวงพ่อศิลาครับ พักยกเติมพลังพักยกเติมพลัง
มันหมู่บ้านใหญ่เนี่ยเหรอเอาเอาตกนั่นเหมือน เงาเลยอะ กับเงาเลย เออยิงยาวเพราะว่าไปเนี่ยนะเขาออก
วันนี้เสนอเมนูปลาฮาดไก่อบโอ่งก็มีครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ อนุโมทนาบุญด้วยกับโรงทานไก่อบโอ่งครับวันนี้ ผัดขิง ผัดขิงครับผัดขิง ผัดขิงครับผัดขิง วันนี้ผู้ช่วยอึ่งครับผัดขิงมาเลี้ยงครับผม กับแม่บ้านบ้านทุ่งเสลี่ยม ทำผัดขิงครับวันนี้
กอข้าวอยู่ไหน กอข้าวอยู่ในรถครับ
อ่าบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่บรรยากาศกับบุฟเฟ่ครับผมกินเข้าวัดอยู่วัดมาบอกบุญครับ พักเหนื่อยพักยกกันก่อนครับ พักเหนื่อยพักยกก่อนครับกินข้าวกินน้ำก่อนครับผม อ่าไก่อบโอ่งก็มีครับอนุโมทนาบุญกับ เจ้าภาพไก่อบโอ่งครับวันนี้ ไก่อบโอ่งครับ ไก่อบโอ่งครับมามาครับ บรรยากาศพระนอนครับพี่น้องวัดวังน้ำขาว อำเภอบ้านด่านลานหอยครับตอนนี้ ทีมงานเรามาพักกินข้าวกันครับมาออกบอกบุญ งานนมัสการหลวงพ่อศิลา งานนมัสการหลวงพ่อศิลาครับ พักเที่ยง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วของก่อน
พระ
ไปแล้ว
โอ้สุดยอดครับ
ไปแล้ว
ไก่อบโอ่งแซ่บแซ่บ
อันนี้ของเรา เสร็จแล้ว
อันนี้ของคารวะ
อันนี้ของคาราบาว
แล้วก็ผัดผักรวมผัดขิง
อืมอุ้ยถ่ายไก่ด้วยซิเรามีไก่ด้วยนะไก่อบโอ่ง
สุดยอดครับอนุโมทนาบุญนะครับ เจ้าภาพไก่อบโอ่งวันนี้
ไก่อบโอ่งวันนี้ไก่อบโอ่งนะดูดีๆไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่ง ไก่อบโอ่งครับ
ใครไม่มาเสียใจวันนี้บอกดิ
ไก่ ไก่ย่างวิเชียร อืม
ใครไม่มาเสียใจนบ
ไก่อบโอ่งครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อพักยกพักเหนื่อยกันก่อน
ไก่ ไก่อบ
วันที่สามแล้วนะคะ
สุดยอดครับอนุโมทนาบุญนะครับผมวันที่สามแล้วครับ
เรามีไก่
ศรัทธาวัดทุ่งเสลี่ยม ลูกพระศิลาแล้วครับวันที่สามแล้วครับวันนี้ออกบอกบุญพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัย
ร้อนกับ
กองทัพเราเดินด้วยท้อง
กองทัพเราเดินด้วยท้องครับ
วันนี้ไปหรือยังคะเอาเอาไปหรือยังมาขอแจกห้อง
อืม
กองทัพเราเดินด้วยท้องครับบรรยากาศครับ
ข้าวเหนียวหัวประกาศเค็มค่ะ
นั่นอร่อยอร่อยครับ อยู่ที่วัดวังน้ำขาวพักยกกินข้าวกินน้ำก่อนครับตอนนี้ก็ได้
เรามีหมด
ถวายเพลพระนะครับผู้นำทีมงาน บอกบุญนะครับ ได้ถวายเพลพระผู้นำทีมงานบอกบุญนะครับ มาครับพี่น้องมามามา กินข้าวน้ำกันครับ ช่วยงานวัดกินข้าววัดครับแซ่บๆครับ ช่วยงานวัดกินข้าววัดบุฟเฟ่ครับวันนี้ บุฟเฟ่ครับพี่น้อง
ข้าวแสนมาไม่ได้เป็นถังอัน
บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่
กินเดินเด้
เขาแม่บอฮับซ้อตะกี้นะเขาบอฮับสตางค์เขาบอกเขา
อ กองทัพเราเดินด้วยท้องนะ
บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่มามา
เขามาไหว้หลวงพ่อศิลาเลย
เราต้องเดินอีกหลายโลนะ
น้ำพงน้ำพริกน้ำพงน้ำพริก
มีถุงถ้ามีถุงนะตู้บ่มีน้ำ
ไอ้สีเปิดอะ
ตู้บ่มีน้ำ
ไอ้สีเปิด
เขาแสนได้เต็มถังแล้วค่ะเนี่ย
น้ำน้ำในรถตู้ก็มีอ่ะไอ้สีเปิดลูกกินข้าว
เออ ครับผม
กินข้าวกิน
เอาก่อนครับผม เดี๋ยวตามก้น
จะว่าข้าวน้อยนะเขามีล่าสุดค่ะ
ฮะ
มามาบุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่
ใส่ถังน้ำแข็งไว้
ไก่อบโอ่งปลาทอดไก่อบโอ่งปลาทอดน้ำพริก
กินข้าวนึ่งก็อยู่ต้องหน่อยหนึ่ง
แล้วมันมีถังอยู่ เนี่ยเดียวกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ อ่ะไปร้อน ร้อนเออไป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 ร้อน
ใส่ตะกี้ตะเอง
ข้าวนึ่งอ่ะ ข้าวนึ่งก็มีได้อยู่ต้องเขาจะเดินไก่ที่ว่าบะหมี่ไงเอ็มนะข้าวเยอะ
เออดี
พักเหนื่อยพักยกโอ้โหข้าวเสบียงมาเต็มที่ครับ เสบียงมาเต็มที่ครับบรรยากาศกินข้าวกันก่อนครับเติมพลัง
มาตั้งแม่ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมา
สาธุสาธุสาธุ
ลูกหลานที่เข้ามาในนี้
เอาของหวานของส้มก็มีครับวันนี้ส้มเขียวหวาน
ใช้กระเป๋าไป
ขอบคุณศรัทธาครับ ชาวบ้านอนุโมทนาบุญด้วยครับ ร่วมทำบุญข้าวสารอาหารแห้งปัจจัย
นี่หัวประกาศเค็ม
เยียบ
สุดยอดครับ งานนมัสการหลวงพ่อศิลา
ผิดพลาดอะไรอย่างก็ขออภัยเด้อ
อืมหัวประกาศเค็มอร่อย
เอาไปตู้โจหน่อย
เอาไปให้ตู้โจ้เหรอ
พักเหนื่อยพักรถกันครับ พักยก
ถ้าแม่กับ
พักคนพักรถครับพี่น้อง
เอาหัวประกาศเค็มมา
พักเหนื่อยพักยก พักรถพักคน พักเหนื่อยพักยก พักรถพักคน ชมบรรยากาศกับพระนอนครับพี่น้องทางนู้นพระพระนอนองค์ใหญ่มากครับ พระนอนพระนอนเนี่ยเบิ่งพระนอนครับบริการ รอบรอบวัด พระนอนครับ พระนอนครับ อยู่ที่วัดวังน้ำขาวครับ อยู่ที่วัดวังน้ำขาว อำเภอบ้านด่านลานหอย กินก่อนอิ่มก่อนครับ กินที่หลำอิ่มที่หลัง
ตอนนี้ประธานใหม่เป็นเอาหัวประกาศเกมมาเลี้ยงเหรอ
ล้ำลำ
อากินส้ม
ได้บอกหลายตัวแล้วบอก ผักกระยมไม่บอก ไข่ว่าเรียกร้องหาน้ำพริกอ่องว่า
ผมนี่ละ
ได้กินเลยใช่ไหมน้ำพริกอ่องมาแล้ว
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่อง
ผู้ช่วย
โอ้โห
เผ็ดแล้ว
เผ็ดอีกแล้ว
ทะเลาะกับผมก็สบาย
ว่ายำว่ายำก็เผ็ดแล้วน้ำพริกอ่องก็ปี๊ดเหมือนกัน
พริกกระปัว
เข้า
โอ้
จะกินมะม่วงก็เลยกระมังไม่ลด น้ำปากคำมีมานะ
โอ้โหอร่อยทุกอย่างครับ อร่อยทุกอย่าง ไม่อร่อยให้เตะก้นผู้ช่วยแล้วครับ วันนี้
รถช่วยตัวก้นหนา
อืมทำไมอร่อยนะครับ
เข้าบ้าน
อร่อยทุกอย่างครับ ฝีมือผู้ช่วย
ตัดปุ๊บถึงปั๊บเลย
ตื่นแต่ตีสามสามวันสี่วันซ้อนแล้วครับ ผู้ช่วยเรา
อะไรอะไรกับกลัวเนี่ย
อืม
ไอ้อย่างจอดจอดไปจอดใกล้รถดูดซ่วม
ตีเนี่ย
ใกล้อะ
ถ้าถ้าบ่ได้ผู้ช่วยนี่แย่เลยไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ย
รถดูดซ่วมนะโอ้กินไปจากไหนอ๋ออยู่นี่เอง
ข้าวหอกับพ่อแก่กัน
หยุดห้ามพูด
อืม
ข้าวของเนี่ยลง
มาครับมาครับมากินข้าวน้ำกันแซ่บๆครับพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวมา
บอกบุญพักยกกินข้าว
กินกับกระทอด ไปงานข่าวดัง
งานบุฟเฟ่ต์
เขาเลี้ยงเพลนอยู่นะ ก็เป็นแม่นี่เนาะแต่แล้วเนาะโบแวเนาะตะพุ่นกับมาเลี้ยงตอนนี้กับมาเลี้ยงเนี่ย
เจอไปแล้วก็เถียงมันพูดกันตั้งแม่ทำไม
ก็มาเจ๊กเขาจะมาเจ๊ก
เอาวันพุธครับ เอาวันพุธ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีมีความสุขครับ